เรียนดูข้อที่2นะจ๊ะ นักเรียนดูข้อที่2นะจ๊ะ
ค่ะ
นักเรียนครับนักเรียนดูก่อนครับ
คนหนึ่ง อะไร
เลขอะไรคะ
หนึ่ง
เอาขอโทษค่ะเศษส่วนอะไรคะ
13
เศษส่วนคละเศษส่วนคละต้องทำยังไงก่อนจ๊ะ
13 คูณ 1
โอ้ย เปลี่ยน เป็นเศษเกิน
จำนวน
นะครับก็ข้างหน้าข้างล่างข้างหน้าเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับ
ถูกไหมครับ
เจ๊ดมๆค่ะคุณหลวง
อ่ะ ก้าอ่ะเอา13ไปทำอะไรครับ
คูณ1ครับ 13 13
ได้ 13บวก8ได้
21 21
21ครับ21ส่วนอะไรครับก้า
21 ส่วน 13
นักเรียนเห็นอะไรไหมครับ นักเรียนอย่าถึกทนนะฮะนักเรียนครับ การหาคอรนอต้องหาในเฉพาะกรณีที่เป็นบวกกับ
คนละ ของ 7
การหาคอรนอจะต้องหาเฉพาะที่เป็นจำนวนอะไรครับการบวกกับการ
ลบ
ลบการบวกกับการลบเท่านั้นที่หาคอรนอเพราะนั้นหาคอรนอ
ของ
ของ
7 14
7 และ
4
คือ13เอาไหมฮะ
ไม่ครับ
ไม่เอาเพราะมันอยู่รูปการคูณถูกต้องไหมถ้าอยู่การคูณไม่เอานะครับ
เอาความหาย
อะไรครับอะไรครับครูไม่ได้ทำอะไรเลย 7 7 1 7 2
ไป แม่7ครับแม่7แม่7 แม่7 แม่2 14 2 แม่2 1 1 1 7 คูณ 2 เท่ากับ14ครับ
คือ
ว้าว 4สวยงามอลังการเวอร์วัง
ต่อนะฮะ
โอ้72ไม่ใช่เหรอไม่ใช่27
เรื่องของมันแหละมันได้เหมือนกันสลับที่กันได้การคูณอะ
ครูบอกว่าต้องน้อยก่อน
อ้าวต่อไปครับครูทำในวงเล็บเนาะ ในวงเล็บครับ2คูณเลยจ้า
ครูพูดเลย14
คูณ2ใช่ไหมล่ะมันได้14ถูกไหมเอา7ไปหาร14ได้2ก็2คูณบนคูณล่างตัวหลังมันเป็น14อยู่แล้วช่างหัวมันเลยตอบ14วงเล็บปิดคูณด้วย21ส่วน13ถูกปะ ถูกไหม
ถูกแล้ว
ถูกนะครับต่อไปครับ2คูณ2ได้
4
7คูณ2ได้
14
บวกอะไรครับ
บวก9 9 4
ตามด้วยอะไรครับ
คูณ
ถูกไหมครับนักเรียนพวกนี้นักเรียนอย่าทิ้งมันนะครับดึงมันลงมาเรื่อยๆโอเคไหมดึงมันลงมาเรื่อยๆครับต่อไปข้างในครับ 4บวก 9ส่วนอะไรครับ
4 บวก 9 ได้ 13
คูณด้วยอะไรก่อน
คูณ21 คูณ21 13
4บวก9ได้แล้วครับ
4 บวก 9ได้13ครับ อ่ะครูตอบก่อนแล้ว
นักเรียนครับการตัดอย่าตัดบนชั้นเดียวกันนะครับขอร้อง ใครตัดบนชั้นเดียวกันครูจะให้กระโดดกบ
ครูร้องเลย
ไม่เคยกระโดด
ครู กระโดดยังไงอ่ะครูกระโดดให้ดู
มา
โอ้โหผมกระโดดยังไงครับกระโดดแบบนี้ครับ
ครูอา ครูอา
นักเรียนครับ
กระโดดไม่ได้น้ำหนักลด
เสร็จปั๊บนักเรียนดูนะครับนักเรียนเห็นข้างบนคือเลขอะไรหาตัวเลขที่เหมือนกันตัดกันก่อนข้างบนมีเลขอะไรจ๊ะ ข้างบนมีเลขอะไรครับ
13กับ 11
ข้างล่างมีเลขอะไรครับ
3กับ11
นักเรียนจะตัดตัวเลขตัวไหนก่อนครับ
13ครับ13กับ13ครับ
13 3ตัดกันเหลือ
1 1 1 1
ต่อไป14กับ21ใครตัดเขาได้ลงตัวจ๊ะ
แม่2ครับ
แม่สองเอ้ย
ไม่ใช่
แม่3
แม่7
แม่7 7 1
7 7 2 14 7 3 21
7 2 นี่ไงครับ7 3 21ต่อไปเท่าไหร่ครับ3ส่วน2
ต้องทำให้เป็นเศษส่วน
ทำให้เป็นเศษส่วนค้าครับเป็น เอา2ไปหารนี้ได้กี่ครั้ง
1 ส่วน 2
จำนวนเต็ม1เศษ1ส่วน
2
ถูกต้องครับ
ไปลอก
เดี๋ยวหนูไปเรียนรู้ที่ YouTube ใหม่